ทำคลิปวิดีโอขายสินค้า ตัดต่อซะอย่างดีเลย เพื่อให้น่าสนใจ หวังว่าต้องขายได้เยอะแน่ๆเลย ทำคอนเทนต์ดีมากๆ ใส่แฮชแท็กตรงกลุ่มเป้าหมาย แต่ลืมปักตะกร้าซะงั้น เพื่อนๆหลายคนครับ เคยเป็นแบบนี้ไหม เราทำทุกอย่างมาดีแล้ว เราก็โพสต์ลงไป แต่ลืมที่จะปักตะกร้าสินค้าลงไปด้วย ซึ่งผมก็เคยเป็นนะครับ และตอนแรกไม่เข้าใจว่ามันมีวิธีแก้ไขไหม ก็รู้สึกตกใจครับ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ตอนนี้นะครับ ผมหาวิธีที่จะแก้ไขได้แล้ว เราสามารถที่จะไปปักตะกร้าย้อนหลังได้ ให้เพื่อนๆทุกคนทำตามนี้เลยครับ จากที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ จะเป็นตัวอย่างการโพสต์สินค้า โดยไม่ใส่ลิงก์ลงไปครับ ซึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่จะเป็นแว่นตากรองแสง เหมาะสำหรับคนที่ใช้สายตาหนัก และต้องการถนอมสายตาให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังโพสต์ไปแล้วจะเป็นอย่างไรครับ นี่นะครับก็คือโพสต์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ จากตัวอย่างเมื่อเราโพสต์ไปจะไม่ปรากฏลิงก์ตะกร้าครับ ให้เราแก้ไขโดยการกดไปที่ปุ่มสามจุดครับ และเลื่อนไปเรื่อยๆจนสุดมันจะมีคำว่าลบ เรากดไปที่ลบและแก้ไขอีกครั้ง และกดคำว่าถัดไป ก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ ให้เราทำการเพิ่มลิงก์สินค้าเข้าไปใหม่อีกหนึ่งครั้งครับ เมื่อเพิ่มตะกร้าสินค้าเรียบร้อย เราก็กดโพสต์ไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ว่าตะกร้าจะขึ้นมาหรือเปล่า ตอนนี้นะครับก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คกันครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับ ตะกร้าของสินค้านะครับ ขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้เลย ก็คือตัวสินค้านะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการที่เราปักตะกร้าย้อนหลัง ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ เพียงแค่เราต้องเข้าใจนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ดูคลิปวิดีโอมาถึงนี้แล้ว รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมรีโพสต์แชร์ส่งต่อเพื่อนๆของเราหลายคนที่เป็นสายปักตะกร้าด้วยนะครับเพื่อเขาเนี่ยจะหลงลืมและโพสต์ลงไปเหมือนกับเราครับ เขาจะได้รู้ว่ามีวิธีแก้ไขแก้ไขได้อย่างไรครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ และไม่อยากพลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมติดตามผมครับ ผมพี่ฟลุ๊คสอนสร้างธุรกิจ สอนสร้างรายได้ครับ